สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการปรับความสว่างหน้าเรือนไมล์ของ เจ้าเรือนไมล์ออปติตอนหรือว่าไมล์เรืองแสงนะครับ ที่จะติดตั้งใน รถ Toyota Altis ปี 2008 ถึง 2013 ตัว 1.8G นะครับ ก็สำหรับวิธีการปรับความสว่างหน้าจอให้เรา ปิดกุญแจไปที่ตำแหน่ง on นะครับ แบบนี้ให้ไฟติดขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการเปิดสวิตช์ไฟรี แบบนี้นะครับ แล้วก็การจะปรับความสว่างเรือนไมล์ให้กดที่ตัวปุ่มที่อยู่ด้านขวามือของตัวเรือนไมล์ กดจนวนไปเรื่อยๆนะครับ จนขึ้นเป็น เมนูแบบนี้นะครับ เป็นขีดๆอันนี้ผมปรับไว้ที่ระดับที่2นะครับ ถ้าระดับสูงสุดจะมีแถบเดี๋ยวลองปรับให้ดูนะครับ ก็ถ้ามีระดับความสว่างมากสุดจะเป็นแถบแบบนี้ ถ้าต้องการปรับก็ให้กดปุ่มด้านขวามือค้างไว้ กดไว้จนถึงระดับที่เราพอใจ แล้วเราก็ปล่อยมือนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่ เดี๋ยว ตัวเมนูจะกลับไปที่เลขกิโลรวมแบบนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยการปรับตั้งความสว่างหน้าเรือนไมล์ ถ้าเราปิดไฟหรี่ เรือนไมล์ก็จะกลับมาสว่าง เหมือนเดิม ถ้าเปิดไฟหรี่ แสงก็จะ drop ลง ตามที่เราตั้งค่าไว้ ก็วิธีการปรับตั้งก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ก็จบแล้วขอลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ